สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
เตือนภัยสาวเล่านาทีระทึก ต้มหมูสามชั้นในหม้อรุ่นฮิต เห็นอีกทีละลายไปทั้งใบควันโขมง เป็นโพสต์เตือนภัยที่ทำให้หลายๆคนต่างรู้สึกระแวงไปตามๆกัน เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ลงในกลุ่มงานบ้านที่รัก เล่าเหตุการณ์สุดระทึกพร้อมแนบภาพหม้อสีเหลืองที่น่ารักสดใสที่พังละลายไปทั้งหม้อที่จับต่างๆละลายหลุดจากฝากระจก และมีควันดำลอยออกมา โดยผู้ใช้ Facebook รายดังกล่าวได้ระบุไว้ว่ามี3ชั้นต้มอยู่ว่าจะเอาใส่หม้ออบลมร้อนไล่น้ำมันหน่อย เปลี่ยนใจใส่หม้อนี้ดีกว่า ตั้งเตาแล้วก็ชงกาแฟไถโทรศัพท์ไป ได้กลิ่นไหม้เรียบร้อยทั้งหมูทั้งหม้อ เตือนภัยหม้อแบบนี้นะคะ ละลายทั้งหม้อเลยค่ะ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น คุณภาพตามราคา อีกความคิดเห็นบอกว่าหม้อนี้ใช้ได้แต่อย่าใช้งานหนัก อีกความคิดเห็นบอกว่าหนูเคยโดนไฟดูดเพราะหม้อนี้แล้วด้วยค่ะ ไม่กล้าใช้อีกเลยค่ะ กลัว อีกความคิดเห็นบอกว่าหม้อนี้ราคาถูกต้มมาม่าก็คุ้มแล้ว อย่าทำอย่างอื่น อีกความคิดเห็นบอกว่าหม้อแบบนี้ตามสเปคการใช้งาน สามารถทำอาหารแบบนี้ได้ด้วยหรอคะ พอดีสภาพหม้อมันละลายและดูออกว่าเป็นหม้อแบบไหนนะคะ เป็นต้น
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews
ขอบคุณครับ